สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเก่าเขาสื่อสองแพว่าซาลาคือเก่านุกคนวันนี้สเพส,สิพาทุกคนไปงมป่าเนาะซึ่งก็เป็นปลาครับปล่อยอยู่ในน่านั่นแหละเป็นปลาเลี้ยงเนาะทุกคนสิบิเบิ้งสเปซก็ยังบ่เห็นจักเถื่อเห็นแต่พ่อเพิ่นจับมาต้มให้กินเมื่อเสารนี้เนาะตัวใหญ่ใหญ่นะทุกคนเป็นปลาแดงปลานิลนปลาป่าสิเล,เลสิพาทุกคนเบิ้งวันนี้สเปซกะเกี่ยวขกาวเจ้าหาก็สิเล่เนาะ เขาไปบังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรว่าโซลาน้ำเนเด้อเพื่อสีได้มีกำลังใจเห็ดคลิปต่อไปเนะปเาะขอบคุณพี่น้องชาวแพรกัดโดนๆอย่งสีได้ลงคลิปเธอหนึง่งอันนี้เขาก็อยู่ให้อยู่นาเนะา,าะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งป่าพอเพิ่นเอ่อง้มเนาะพอเป็นน้ำขอนเนาะทุกคนน้ำกบบรบเบิดไหลเท <c oughs> ่าไหร่เราเอาขึ้นมาแล้วพอบพอง้มแล้วอแวพรวพ่าง้มไปขายน้ำมะเร็ง ตั้งใจว่าสิงมเอาไปขายแล้วพอมันก็โตใหญ่เติบกะว่าเลี้ยงกะเลี้ยงไว้ขายเนาะพ่อแม่พี่น้องพอได้เงินใส่ไปมือมึนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าพอเพิ่นขึ้นเนะเดี๋ยวสิพาทุกนไปเบิ่งเนาะเพิ่นปล่อยในให้นาตอนนี้บรรยากาศอยู่เฮากหนาวๆลดลงถึง21องศาเนาะแต่ว่ายังหนาวบ่แห้ง หลายๆเลย,ลยลทุกคนไปทุกคนไปไปไปเบิกบรรยากาศกันดูให้รูหน้าบรรยากาศเย็ยนอีรีเนาะเขากับงามๆน,นะแต่ว่ามันจะมิดมันสึกผ่านไปเดี๋ยวเสียเบิกบรรยากาศเลยทุกคนตอนนี้เฮากับพาทุกคนมาตรงที่มองปล่อยป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิบพกพอพันงุป่า น้ำก็ยังเกิดหลายๆอยู่ได้น้ําก็ได้จะฝนยอมได้จะตกแล้วอู้ยที่โน้นซ้ําเห็ดคักโอ้ยน้ํายังหลายน้ํายังหลายอยู่เด้อทุกคนโอ้ยปั๊บๆๆๆปั๊บๆเล่นน้ําป่าเด้อ ได้ตุกโตแล้วใช้ตัวป่านะใช้ใช้ตัวป่าน่ะใช่อู้น้ำก็ยังละลายแต้จุกโตเลยนี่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 โอ้ตัวใหญ่ด้วยพูนเนาะเนี่ยตัวนี้ใหญ่จริงว้าวตัวนี้พวกใหญ่นี่ไดในก้วทุกคนนี่โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะในแต่ป่าตัวนี้เนาะปลาแดงซุบหินจะถ่ายไหมของหมุนเงุนคน ตุกใหญ่นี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 ่ตุก่ไหมมันมันตีเองนี่ได้อีกแล้วทุกคนได้อีกแล้วบ้าเออพอนะอ้าพ่นำมาปล่อยอยู่หน้าให้น่าให้ใหญ่เนาะได้ี่อย่าล้เด้อย่าลง มก็ลงได้น่อยบาดเขาบาดบกหน้าเบิกอะไกว่ามันติดบาดน้ำมันน่ะเปื่อยไปแล้วนี่นี่อยู่ตรงบังดาจ้าพี่พ่อพี่พี่พี่พีมันมาแล้วี่นี่นี่เห็นหมอมันใส่ดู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 ดดได นี่นะนี่ว่าจะล้องก็บ้านได้ร้องบาดชิ้นเปื่อยอย่าพูดง่ยงงอย่านูดง่ายงงนี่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 ไม่ใช่นี่เป็นอะไรจับก่ะนี่ได้เลยนี่รูดเลยเอาอันนี้เจ้าก็ตีเก่งบ่ตี ต้องไหนหน้าม uh? okay. şey. yes. ันบกกว่านี้ก่อนจับนะเมย์อ้ยกูจับคอายมันอยู่ในโขกอันนี้เต็มอยุกลายบ่ไม่ได้บ้านี่นี่นี่ยว่านนี่แหละวะอะไรไม่วานี่มันไปในโขกอันนี้เต็มนี่นะใจบ่เอาหูนี่ในโขกมันเหงา

โอ้ยโอเคบงกว่าของพี่ีต๊ดแตตดไมงไม่พนจ้น่่่น่่่่่พใหญ่ได้แล้วอ้ยตัวอนี่ตัวนี้้าต๊ตัวนี้ใหญ่นี่บแม่พี่น้องน่่่ อีว่าอาบน้ hey, ําเลยบ่ว่ามึงแล้มาป่าสิเบิ่งนี่ปลาตัวใหญ่อีพ่อแม่พี่น้องโอ้หลังแดงจึงคึงตัวนี้ใหญ่ปาักนี่บนบดูว่า้าตัวตัวใหญ่ัแดงจึงคึงก้อยได้สิแซ่บเนาะนึกเห็นก้อยหดิบๆอื้อแซ่บ นั่นๆล้างมันน่นๆนั่นๆละมึงล้างมันนี่น่ะเลืดจันนั่นๆนนๆนนๆจับมั่จับมันวงเลยปิโอดตได้มันลมันจับมันไ่ได้ได้ติงหนามบุกลาเห็นล้างมันมีมมีจับมันมาได้หนอไนั่มาไปมัต้องึงวันไดบอกว่าว่าได้ว่าก็ได้อดา あったろ。 อยู่ในโซงนี่พวกคนหลายเหยียบ <VIE W S 1> ไปน้ามันนี่อละไรนะโอ้โยจับป่านะโอ้โยจับจับแนวด่ยจับหลอดฝาหนาเงือหลจับป่านะจับป่ากับ่อยมันไป

นี่นี่นี่นะนี่นี่นี่นะเอา้ลยดีดานั่นใบนั้นตีปรีนะอนองป่า,าป้านมวยแหละเขาหมุนบดขึ้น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 ,นาเล่อนเขบมาพี่น่องป่า นี่ตัวนี้ใหญ่สุดกระโมเลยตัวนี้นะมึงนีนตัวนี้นะไอ่กระโม่เดี๋ยวว่าอ่ะอันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยสีตาย องมันคือยานเนเนเผัวใหญ่งมได้แล้วอย่าลงหลักขึ้นมากขึ้นมากมันเปียกนะใช้ขไม่ได้เด้งบะทอนนี้อีกเะ ไปดึงคอไปดึกเห็นเห็นหนลังมงนันนัอย่ามาโฉนักปันเลยนะ นี่นะพ่อพะนั<_<_่นน <Yeah> ั่นตยมันเล่นนะลงเพื่อนเร็วเร็วเป็นวันตอนท่าไปไปอู้มึงในมาพดคณว I'm yeah. to ปลาทุกชดิดไม่อาแม่เรื่องที่แต่ปลาขวางไงม่จะมาจนนี่ปัฒนาโอ้ว้าวกบบุดเขอใหญ่มาก

ลัตั้งอลตั้งน่นเออนั่นนั่เห็นบ่อตวปานล้ลุล้ลุล้มันไปทั้งพนลลัดลัดัดัดางพกรด็ แม่มันีิไปนะไม่ช่เอ้นะออน่ะแม่มาน้าแม่อะไรมาหนะ้าแม่มาอะไรมาทางอีพอพี่ได้จะโตว่างัน,นตะไอยังดี <laughs> <laughs> Đây là bò ừ. Bố mùi bò chỉ đại, Bò mùi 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 nhìn nó mùi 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 จะเห็ดแท้งร้ายมันจะตายไาน่ะ